จำไว้ด้วยครับคำว่าไวรัส คำว่าไวรัสเป็นคลื่นนะครับ คลื่นของไวรัสเนี่ยมัน10ยกกำลัง ใช่ว่าประมาณกันแล้วกันนะ ประมาณ15ฟังใหม่ครับ10ยกกำลัง15มันหมายความว่า เขียนเลข10เอาไว้ แล้วก็เติมเลข0ไปอีก15ตัว แล้วก็นับจำนวนครั้ง ต่อวินาที ก็คือการเกิดดับนั่นเองครับผมเป็นคลื่น ไวรัสเป็นคลื่นเป็นพลังงานนะฮะไวรัสเป็นพลังงาน พลังงานที่ว่านี่คือพลังงานไม่บริสุทธิ์นะครับ คำว่าคลื่นทั้งหมดจะเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น แม้กระทั่งไปถึงคลื่นแกมมาที่เขาพูดถึงกันนะครับ ในโลกใบนี้ พูดถึงคลื่นมือถือมือถอยเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาพัฒนาไปได้ถึง ทุกวันนี้ คลื่นสูงสุดก็คือคลื่นของแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มนุษย์ ทำขึ้นมาได้ และก็สามารถที่จะตรวจวัดอะไรต่างๆได้หมด เขาจะเรียกกันว่าคลื่นแกมมา นะฮะเลยไปกว่าคลื่นแกมมาที่มีความถี่สูงว่าคลื่นแกมมานี้มัน10ยกกำลัง อะไรนะ31นี่นะ
คุณธงชัยติดต่อที่ ID Line 22.7 ครับ พร้อมน้ำ1ขวดหูฟัง1เส้นครับผมแล้วก็เน็ตขอแรงๆครับ
งั้นไวรัสเป็นคลื่น <laughs> เคมีเอาไม่อยู่หรอกครับ เคมีเอาไม่อยู่เพราะว่าพวกของเหลวมันเป็นพวกโมเลกุล เอาไม่อยู่ พวกวัคซีนพวกนี้มันเป็นโมเลกุลอยู่ อย่าลืมนะมันมี ข่าวคราวมานะครับวัคซีนที่เขาว่ามาเนี่ยอยู่นานๆหน่อยก็เป็น คือวัคซีนโอเค น้ำมันใสกันแล้วกันอย่าไปคิดมากคือมันใสกันแล้วกันอยู่นานมันข้นไง เป็นก้อนเป็นก้อน ที่เขาเรียกเป็นเจลเป็นเจลเนี่ยลองคิดดูว่าพอเวลาเข้าสู่ร่างกายมันเป็นก้อนทางไหนครับ มันไปในเลือดนะครับ วัคซีนฉีดไปมันเข้าไปในเลือดนะครับ แล้วเป็นก้อนอยู่ในเส้นเลือดทีนี้ครับ มีหน้ามันถึงได้ชา มีหน้ามันถึงได้แขนเนี่ยมันทำงานไม่ได้ ชาไปทั้งตัวก็คือตรงนี้ครับท่าน เพราะฉะนั้นวัคซีนที่เขาใช้กันอยู่เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ใครใช้ก็ใช้ไปแต่ลุงไม่ใช้อยู่แล้วล่ะครับ อีกอันนึงนะฮะมีผู้ถามมาว่า